แม่มึงเล่นทำ
หน้าอย่างพวก
กูเข้าใจแม่มึงเล่นทำอย่างเงี้ยเป็นกูกูก็ต้องอึดอัด
กูอยากจะฆ่าแม่งให้ไปตายไปเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นแต่ถ้ามึงจะทำจริงๆให้กูช่วยคิดปะล่ะ
มีวิธีเหรอ
แน่นอน
ไหนใครมีน้ำหน้าที่โลกมึงวะ แค่เหรอ พวกมึงสองตัว ก็เป็นได้แค่เบสกูเท่านั้นแหละ เอามาดิ
แกสิก่อน
อะไร
กูจะส่งใบเชิญผู้ปกครองให้กับคุณแม่เธอแล้วนะ
เรื่องอะไรก็ส่งไปดิ
ก็เรื่องที่เธอทำไว้ไง เธอรู้เหรอว่าเธอทำอะไรไว้
รู้แต่ก็ไม่ได้ผิดอ่ะ
ไม่ทำให้เราทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองทำเลยเหรอ
ก็หนูเป็นอย่างเงี้ยกูจะให้ทำไง
แต่กิริยามารยาทแบบนี้เธอควรเก็บไว้ใช้ที่บ้าน
ก็ใช้กับทุกคนนะ
นี่เธอ
ก็เรื่องของกู
แกใช้ได้เหรอ
อีมินมึงใช่ปะ มึงใช่ปะ มึงใช่ไหมที่เอาเรื่องที่กูขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วฟ้องครูอะ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำ
หน้าอย่างพวกมึงสองตัวเนี่ยนะจะไม่ได้พูด
ก็กูไม่ได้ทำใครจะให้ทำยังไงล่ะ
มึงอย่ามาตอแหล
ทำอ่ะมึงจะเอาไงวะ
กูจะบอกให้นะน้ำหน้าอย่างพวกมึงอะ ตายแล้วเกิดใหม่อีก10 รอบอะกูก็ไม่เชื่อพวกมึงหรอก
กูไปทำอะไรให้ไม่ชอบวะ
พวกมึงไปส่องกระจกกันดูนะ น้ำหน้าอย่างพวกมึงไม่มีใครชอบหรอก
โดนกูสักหน่อยเปล่า โดนกูสักหน่อยเปล่า
ไอ้พวกเหี้ยนี่คืออะไร กูส่งมึงไปเรียนทำไมมึงไม่เรียน มึงดูที่ใบเชิญผู้ปกครองกี่ใบแล้ว
ก็ไม่อยากเรียนอะ
มึงบอกมึงไม่อยากเรียนเหรอ มึงรู้ไหมกูหาเงินเท่าไหร่ให้มึงเนี่ย
ก็แม่เป็นอย่างเงี้ยใครมันจะไปอยากอยู่ด้วย แค่เนี้ยเพื่อนที่โรงเรียนก็ล้อกันจะตายอยู่แล้ว ก็แม่เป็นอย่างเงี้ยใครมันจะไปอยากอยู่ด้วย ที่บอกว่ามึงมีอะ
ได้ดิเพื่อนเดี๋ยวกูจัดให้งามๆเลย
เดี๋ยวก่อน มานั่งคุยกับแม่ก่อนสิ ที่ผ่านมา มีปัญหาอะไรที่อยากบอกแม่ไหม แม่รู้นะ ก่อนหน้านี้ แม่อาจจะทำตัวไม่ดี แต่แม่ขอได้ไหม ทำเพื่ออนาคตตัวแกเองอะ
คุณคิดว่าการเป็นแม่ที่ดีมันยากหรือเปล่า แล้วการที่จะทำหน้าที่ลูกที่ดีล่ะ คุณคิดว่ามันง่ายไหม
นี่แกชนีกรคุณมานี่ อะไร กูจะส่ง ไอ้เหี้ยลืม
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สองสาม
แม่มึงเล่นทำอย่างนี้ เป็นกูกูก็ต้องอึดอัด
เหี้ยกูอยากจะฆ่าแม่งให้ มันไปตายเลย
โอ้ยใจเย็นมึงยังไงเขาก็แม่ มึงจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้